สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับแม่อิ๋วอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อิ๋วพามาดูต้นไม้ที่มีลักษณะใบคล้ายกัน ต้นแรกนี้ชื่อว่าพลูด่างนะคะ จัดอยู่ในใบไม้พวกดอกไม้ประดับ ประเภทไม้เลื้อย ปลูกไว้ในสวน ปลูกในกระถาง หรือในแจกันก็ได้ จะให้ใบที่ดกแล้วก็ใบมีสีสันสวยงาม ใบที่แม่อิ๋วให้ดูเนี่ย ใบแก่เขาจะมีสีเขียวเข้มนะคะ อาจจะมีลายใบเป็นสีขาวแต้มเล็กน้อย ส่วนใบอ่อนนั้นจะมีสีเขียวอ่อน ลำต้นนี้ ถ้าเป็นลำต้นที่แก่จะมีสีเขียวอมน้ำตาล ลำต้นอ่อนจะมีสีเขียว เขียวอ่อนเลยนะคะ ลำต้นเป็นข้อ เป็นข้อข้อ ลักษณะใบจะคล้ายกับรูปหัวใจ ปลายใบแหลม โคนใบเว้าลึก ส่วนกลางของใบจะกว้าง ที่แม่อิ๋วถ่ายให้ดูเนี่ยเขาขึ้นต้นจันผานะคะ เป็นพุ่มสวยเลยค่ะสำหรับพลูด่างนี้นำมาปลูกในกระถาง ก็สวย ปักชำก็สวยนะคะ ลงในแจกันที่ใส่น้ำก็จะมีรากออกมาแล้วก็ทำให้บนโต๊ะรับแขกหรือบนโต๊ะทานข้าวสวยงาม ปลูกไว้ในห้องน้ำก็ได้ค่ะ เพราะเขาจะชอบในที่ชื้นหน่อย ต้นนี้เป็นต้นอ่อนนะคะลำต้นเขาจะเป็นสีเขียวอ่อนเลยแม่อิ๋วเคยเอามาปักชำแล้วนะคะ ใส่พวกกระถางก็สวยงามไม่แพ้กันเลยนะคะ ต่อไปแม่อิ๋วก็จะพาไปดูต้นเสน่ห์จันแดงค่ะ เสน่ห์จันแดงนี้ลักษณะใบจะคล้ายกับพลูด่างเลยนะคะ ใบเขาจะเป็นปลายแหลม แล้วก็โคนใบก็เว้าลึก ลักษณะคล้ายกับรูปหัวใจเช่นกันเลยค่ะสำหรับเสน่ห์จันแดงเนี่ยจัดเป็นไม้มงคลด้านเมตตามหานิยม เป็นไม้ล้มลุกมีลำต้นเกิดจากหัวใต้ดินนะคะลำต้นจะตั้งตรงประกอบด้วยก้านใบหลายๆก้าน ไม่แตกกิ่งก้านสาขา ก้านใบจะมีสีแดงค่ะ ลักษณะใบเป็นใบเดี่ยว แตกใบออกตรงส่วนยอดของลำต้น ก้านใบเป็นสีแดง แล้วก็ยาวกว่าแผ่นใบ โคนก้านใบเป็นกาบห่อลำต้นไว้ แผ่นใบมีสีเขียวสด เส้นใบเป็นสีแดง สำหรับการขยายพันธุ์ก็โดยการปักชำนะคะ โดยแยกหัวมาปลูก เป็นพันไม้ในร่มชอบแดดรำไร เจริญเติบโตได้ดีในที่มีความชื้นสูง แล้วก็ระบายน้ำได้ดีค่ะ จัดเป็นไม้มงคลนะคะ ด้านคุ้มครองคุ้มภัยเช่นกันค่ะ ถ้ามีใครเข้ามาแล้วคิดไม่ดีกับเรา เขาอาจจะเปลี่ยนใจนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อ ค้าขายก็จะทำให้ได้กำไรดีค่ะ นำโชคนำลาภมาให้นะคะ ใต้ท้องใบเนี่ยจะเห็นเส้นลายใบเป็นสีแดงชัดเจนค่ะ ค่ะ แล้วพบใหม่อิ๋วใหม่คลิปต่อไปค่ะ บายค่ะ